ด้วยโดนถล่มสองคนเลยโจรเข้าบ้านค่ะ โจรเข้าบ้านสองคนเลยอ่ะทีนี้นะเอายังไงดีล่ะฮะโทรแจ้งตำรวจดีกว่ามาสองคนเลยค่ะมันลุมกันใหญ่เลยไม่ให้เข้าไปนะมานี่ดิ ไม่ให้เข้าไปนะห้ามไปฉี่นะน้องมานี่นะห้ามไปฉี่นะ อาจีไม่ได้นะอาจีไม่ได้นะ <laughs> ดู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  ไหนออกมาสิห้ามจีนะห้ามจีห้ามจี ออกมาเดี๋ยวนี้เลย แน่แน่ แน่ เล่นกันใหญ่แล้ว <laughs> ออกเดี๋ยวนี้เลยนะออกเดี๋ยวนี้เลยนะออกเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเร็ว เร็วเรียกพี่ออกมาดิเรียกพี่ออกมาสิ ไม่ไหวแล้วจะอุ้มออกไปแล้วเดี๋ยวจะพากันจี่มะเดี๋ยวจะพากันจี่มะฮะจี่นะห้ามจี่นะ ห้ามจี่นะออกมาจิออกมาจิเอาเร็ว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 ออกมาออกมาออกมา ออกมาเร็ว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  ออกมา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  <laughs> จริงๆเลยนี่แมวเจ้าของบ้านเช่านะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ให้เข้าแม่ไม่ให้หนูเข้าแม่ไม่ให้หนูเข้าไม่ให้เข้าแล้วไม่ให้เข้าแล้วจะเอาออกไปเนี่ยจะเอาออกไปเนี่ยอ่ะปิดประตูแล้วงั้นน่ะ ออกไปตั้งสองคนเลยออกไปตั้งสองคนเลยไปไปไป ไปเลยนะไปเลยนะ ถ้าดื้ออย่างนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ยช่วงนี้เงียบค่ะหลังบ้านนะคะปกติ จะมีเพื่อนๆมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกค่ำทุกเย็นนะคะทำกับข้าวกินกันสนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้ช่วงนี้เขาห้ามชุมนุมกันค่ะก็เลยบ้านใครบ้านมันก่อนละนะ โควิดค่ะโควิดอันตรายมากเยอะไปหมดเลยทุกคนก็ขอให้ดูแลตัวเองและคนใกล้ชิดให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะไปเลยนะไปเลยนะ